สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพุธที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกรานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนู แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีธนูอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนสุภะจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดาวพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและก็ราชาโชค ฉะนั้นจะมีผลดีผลเสียอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดาวพุธมาจากสองเรือนสำคัญก็คือเรือนปัตตนิแล้วก็เรือนกัมมะ ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองคนรัก กัมมะแปลว่าหน้าที่การงานอาชีพหรือสิ่งที่ทำ พอไปตกในเรือนสุภะก็ต้องถือว่า ใครที่มีคู่ชีวิตมีความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้ถือว่าเบ่งบานเบิกบานอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ทำอะไรให้เราต้องหงุดหงิดใจหรือคนที่มีคู่หรือมีแฟนเพิ่งจะจีบกันใหม่ๆ โอกาสที่จะมีความรักที่พัฒนาขึ้น มีโอกาสที่จะได้เอ่อเริ่มต้นนับหนึ่งในการเป็นคู่เป็นแฟนก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่หากไม่ได้เป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจการงานก็อาจจะมีการเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณทำงานประจำก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพในเนื้องานที่คุณทำอยู่ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดี ถ้าทำอยู่ที่เดิมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าโยกย้ายไปอยู่ที่อื่น อาจจะได้ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือรายได้สวัสดิการที่มากขึ้นนั่นเอง นั่นเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ก็ใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับ กดหัวใจ กดแชร์ กดรีโพสต์คลิปนี้ เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ